ชั่นนะคะ โปรโมชั่นอันนี้ก็ต้นเล็กสุดแล้วนะ สำหรับต้นที่จะฝากเลี้ยงนะคะสำหรับ ต้น 2,000 2,400นะคะ2,400ถ้าฝากเลี้ยงณวันนี้นะคะ ไป4 เดือนข้างหน้าคุณก็จะได้ไซส์ประมาณนี้นะคะ จะได้ไซส์ประมาณตรงนี้นะคะเนี่ย2,400ไม่ใช่น้อยนะคะ เนี่ยเขาขายกันเป็น2,000 3,000แล้วนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็คือจะออกใบขนนกนะคะ สามารถลงปลูกได้เลยนะคะ นี่คือออกใบขนนกนะคะ นี่สแลนต้องให้เอาออกแล้ว นะคะ เนี่ย จะออกใบขนนกประมาณนี้นะคะ เนี่ยจะดูว่าประมาณไหนใช่ไหมคะ2,400คือออกใบขนนกอย่างนี้นะคะ คือเราจะ อนุบาลอ้าวจะใส่แมสทำไมเนี่ย สวัสดีค่ะ โปรโมชั่นนะคะ เรามาคุยกันเรื่องโปรโมชั่นนะคะ แชร์ในไลน์ สวัสดีค่ะ ก็มาดูโปรโมชั่นประจำเดือนมีนาคมค่ะ ก็คือท่านใดที่สนใจนะคะ ที่จะเลี้ยงหรือปลูกอินทผลัมประจำปีนี้นะคะ ยังทันนะคะ มีวิธีล่นระยะเวลาก็คือเราจะใช้ปุ๋ยสำเร็จนะคะ ก็คือ โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ก็คือต้น 2,400นะคะ ต้น 2,400 ซึ่งเราเลี้ยงอยู่ในแคปซูลน่ะ ต้นใหญ่แล้ว ทีนี้มาดูต้นนี้นะคะ นี่ก็คือต้นที่ถ้าอนุบาลตอนนี้นะคะ นี่คืออนุบาลมา4 เดือนแล้วนะคะ ออกขนนกแบบนี้แล้วนะคะ ก็คือต้น 2,400 ในแคปซูลนะคะ ฝากเลี้ยงฟรีนะคะ 4 เดือนนะคะ ผ่อนได้ด้วยนะคะ ผ่อนได้ด้วย มีจำนวนจำกัดนะคะ ใครที่ต้องการอยากทราบว่า อีก 4 เดือนข้างหน้าผมมารับต้นประมาณไหนประมาณนี้นะคะ ไซส์นี้ราคา 2,400 ไม่มีนะคะ ราคา 2,400 ไม่มีนะคะ เพราะบางทีไซส์ธรรมดานะคะ ธรรมดา มีแคปซูลอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าโคนมันใหญ่อวบใหญ่แบบนี้แล้วจะตกอยู่ประมาณ 2,500 นะคะ อันนี้คือ 2,400 นะคะ ฝากเลี้ยง 1 ปีจะเป็น 2,600 นะคะ ฝากเลี้ยง 1 ปี 2,600 อันนั้นไม่ใช่โปรนะคะ เป็นปกตินะคะ ปกติฝากเลี้ยง 1 ปีนะคะ ทีนี้บางคนอยากจะเลี้ยง อยากจะ ปลูกภายในปีนี้ คุณต้องใช้โปรนี้เท่านั้นนะคะ ก็คือ อนุบาลไว้4 เดือนนะคะ ฟรีนะคะ ไม่เคยฟรีนะเนาะ ไม่เคยเลี้ยงให้ฟรีนะจะบอกให้
ของฟรีไม่มีในโลก 500นะคะค่าเลี้ยงอ่ะ
ของฟรีไม่มีในโลก ค่าเลี้ยง500นะคะ ไม่ว่าคุณจะเลี้ยงกี่เดือนก็แล้วแต่ค่าฝากเลี้ยงคือ500 บาท อันนี้คือฟรีให้เลยนะคะ ฟรีให้เลยพี่หน่อยหนูขอเข้าเรือนนี้นะ ฟรีให้เลยนะคะแฉะไหมอ่ะไม่ได้เอาบูทมา แมว นะคะ เนี่ยนะคะ จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้ต้นเราต้นระดับไหนเหรอเลี้ยงให้ จะเป็นต้นระดับนี้นะ ก็คือออกขนนกแล้วนะคะ ออกขนนกแล้วนะคะ ราคาต้น 2,400 บาทนะคะ ออกขนนกแล้วเห็นไหมคะ นะคะ จะออกขนนกแล้วนะคะ มันแฉะนะคะ เนี่ยรองเท้าไปไม่ได้ นี่นะคะ ออกขนนกแล้วนะคะ จะเป็นต้นที่ออกขนนกแล้วนะคะ โคนใหญ่สวยนะคะ
แล้ว4 เดือนจะมาได้ขนาดนี้
4 เดือนจะได้ประมาณนี้นะคะ4 เดือนจะได้มาประมาณนี้นี่นะคะ4 เดือนนี่ออกขนนกแล้วก็จะได้ประมาณนี้ ถามว่าพร้อมปลูกไหมเกิน3 เดือนไปรากแข็งแรงแล้วนะคะ พร้อมที่จะลงปลูกอยู่ที่ว่า นะคะ อยู่ที่ว่าหลุมของคุณเตรียมยังไงนะคะ พร้อมหรือไม่อยู่ที่หลุมดูนะคะ เห็นไหมคะ โคนใหญ่ไหมคะ นี่คือต้น 2,400 นะคะ 2,400 ฝั่งนี้นะคะอวบๆใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย มีที่นี่ที่เดียวนะคะอวบใหญ่สวยขนาดนี้ราคานี้ และเลี้ยงให้ฟรีอีก4 เดือนค่าเลี้ยงเนี่ยต้นละ500นะคะ ค่าเลี้ยงไม่ว่าคุณจะเลี้ยงแค่4 เดือนนะคะ หรือคุณจะเลี้ยง1 ปีนะคะ ค่าฝากเลี้ยงก็คือ500 บาท อันนี้ฟรีนะคะ แถมผ่อนได้ด้วย มีจำนวนจำกัดนะคะ มีต้นอยู่แค่นี้เองนะคะ ไม่เยอะนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คืออนุบาล1 ปีนะคะ อนุบาล1 ปี จะไซส์โคนใหญ่ขนาดนี้นะคะ ถามว่า4 เดือนลงได้ไหม ได้นะคะ เนี่ยออกขนนกแล้วนะคะ นี่ไงคะบางคนถามขนนกยังไง นี่ไงคะออกขนนกแล้วนะคะ ออกขนนกแล้วคือต้นโตแล้ว มีจำนวนจำกัดนะคะ มีจำนวนจำกัดมีแค่นี้นะคะ ไม่ได้เยอะนะคะ นอกนั้นมีเจ้าของหมดแล้วนะ เลี้ยง4 เดือนจะได้ขนาดไหน จะประมาณนี้นะคะ นี่ จะประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการโปรนี้นะคะ จองได้เลยนะคะ จองได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จองได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ อ้อเดี๋ยวก่อน add ไลน์เนาะ ใครที่สนใจนะคะ โปรนี้นะคะ add ไลน์มาที่นะคะ ED 5450 นะคะ ED 5450 นะคะ add ไลน์มานะคะ เราจะแยกเป็นกลุ่มๆนะคะ ED 5450 นะคะสำหรับโปรนี้นะคะ อย่าไป ไลน์ปกตินะคะ ต้อง add มาที่ 5450 นะคะ จะได้เป็นอยู่ในกลุ่มของคุณ นะคะ ทีนี้ถ้าบอก 4 เดือนแล้วอยากจะปลูกภายในปีนี้ ก็ต้องใช้ปุ๋ยสำเร็จนะคะ ปุ๋ยสำเร็จลงแล้วก็ปลูกได้เลยนะคะ ถามว่าทันไหมทันนะคะทันนะคะ ก็มีวิธีหรือถ้าจะให้เราปลูกให้ด้วย ก็ติดต่อมานะคะ คุยกันนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สิ้นสุดการ stream